ไม่เอา
มันเป็นตากล้อง
อ่าจัดไปครับคุณขวัญ
ถุงยางแต่ที่เพื่อนๆที่มันหยิบสามารถหยิบในห้องพยาบาลได้ใช่ป่ะแต่ตอนที่ไปเอาอ่ะมันไม่มีต้องเดินไปขอเขา
ใช่
แล้วเขาก็มองหน้าแล้วเขาก็ถามกลับมาแบบว่าเอาไปทำอะไรอะไรอย่างนี้
ใครเป็นคนเดี๋ยวใครเป็นคนขอ
ตอนแรกนะโมเดินนำก่อนเดินนำแล้วก็เดินเลยโต๊ะไปเลย
อ่า อ่า
กูกูเป็นคนพู
เกียนว่ะเกียนเกียน
ดพี่คะเอาไอ้นั่น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแทรกเขาคงคิดว่าอีนี่มีด้วยเหรอวะ
เออไม่น่าเชื่อว่าจะหาผัวได้ ชนชน
แต่อย่างน้อยเขาก็ให้มานะเว้ย
อ่า
เรียบร้อยเรียบร้อย
แล้วต้องบอกก่อนนะครับว่ารางวัลนี้ทาโร่นะครับไม่ได้ให้ไปกินเฉยๆต้องกินแบบคู่กันนะครับเส้นเดียว
เอ๊ะ
เส้นเดียวกินด้วยกันนะกินจนกว่าจะหมดนะฮะอ่า
จนกว่าจะเหลือเส้นหนึ่งอ่ะเหลือเส้นหนึ่งอ่ะเหลือเส้นหนึ่ง
อ่า เหลือ
น้องภูมิ
ขั้นต่ำนะต้องเหลือหนึ่งเซนติเมตร
เอาเอาแน่นอนเอาทุกเส้นมาผูกกันแล้วกินก่อนจะหมด
แล้ววันนี้ไหวด้วย
ให้เหลือต่ำสุดหนึ่งเซนอ่ะ
เออหมูไปกินอะไรมาเลย เก็บกดใช่ไหมวันนี้ present ฉันต้องไปขอบคุณเอเลยเอให้รางวัลนี้
อ่า โอเคนะครับ
กลุ่มเอใช่ไหม
ประกาศก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับ
คิดว่ารางวัลนี้น่าจะออกมากันเต็มตรงนี้เลยนะครับ
ไอ้ภูมิติดโผเลย ไอ้ภูมิครับ ภูมิภูมิ
สำหรับรางวัล คู่รัก แห่งปีประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
อะไรเล่า
ได้แก่
มีได้แต่
เอาเอาเอามาก่อนสักกี่คู่ดีเอ่ย
โอ้มา มาเต็มอ่ะ
ขอสี่คู่แล้วกันนะฮะ
สี่คู่เลยครับ
อ่ารางวัลนี้รางวัลใหญ่กว่าไม่ไม่ขอเสียอันดับแรกนะฮะที่
ที่สี่
พี่ชายภูมิ
คู่แรกนะคะได้แก่
ขวัญแบงค์
พี่ชายกับปิ๊กนะครับ
ภูมิ
อ่า ตัวตัวหน่อย
คู่นี้เป็นคู่พระนางในละครเรื่อง
เดี๋ยวนะไอ้นี่นี่ไม่ใช่ผู้ชนะนะอาจจะใช่หรือไม่ใช่นะอันนี้คือผู้เข้าชิงเท่านั้นเองนะครับ
อันนี้เป็นคู่พระนางในละครเรื่องสายน้ำแห่งรักนะครับ
อ่า ละครละครนี้ มันเป็นยังไงอะครับพอดีผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
อะไรนี่ไหวไหมไหวไหม
อ่าคุณแบงค์ช่วยอธิบายนิดนึงสายน้ำแห่งรักเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นละครโรแมนติกดราม่า comedy นะครับ
เป็นข้อ
มีหลายรสชาติหลายอารมณ์นะครับ
โอเคนะครับ
แล้วก็ทั้งสองคนนี้ก็แสดงได้อย่างสมบทบาทนะครับ
อ่า
เข้าถึงบทอย่างลึกซึ้ง
จับมือกันนิดนึง
เหมือนเหมือนเป็นอะไรเหมือนเป็นอะไรมา
โอเคนะครับสำหรับ คู่ที่สองครับที่ได้ชิงรางวัลคู่รักแห่งปีนะครับได้แก่ ภูมิกับ บุตรนะครับ มาด้วย ยังยังครับสำหรับของแก้มนี้ต้องไม้ผู้ชนะนะฮะ ต้องลุ้นกันนิดนึงเดี๋ยว
เดี๋ยว
คู่นี้คุณแบงค์มีประวัติเนี่ยต้องเล่าให้ฟังนิดนึงมีอะไรไหมมีไหมมีไหม
ให้พี่ชายดีกว่าครับอันนี้ผมว่าพี่ชายน่าจะ
พี่ชายน่าจะมีพี่ชายพี่ชายเล่าคู่ประวัติของนี้หน่อยมีอะไรบ้าง
ตอนกลางคืนก่อนจะนอนกันได้
อ่า
คืนพุธพุธต้องจับสูตรภูมิมานะครับ
ต้องบอกก่อนว่าสองคนนี้เป็น roommate ที่ไม่ธรรมดา
คือเขาต้องทาบกิ่งนะครับ การทาบกิ่งนี่คือเอากิ่งมาทาบโชว์โชว์ได้
กิ่งทับกันกิ่งทับกันเป็นยังไงไม่ไม่ไม่ทราบจริงนะ
คล้ายๆแบบ
แล้วพี่ชายรู้ได้ไงครับ
เราต้องเอาตัวเอาก็เอาตัวหนอนมาพันกันเลยนะ
ก็หนอน มีมีวิธีสาธิตไหม วิธีสาธิตไหมพี่ชายมีวิธีสาธิตไหม
พี่ชายรู้ได้ไงครับพี่ชายรู้ได้ไง
ผมเป็นมังกรครับตัดสินไม่ได้
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ผมเป็นมังกร
อี
เรียกว่าถ้าถ้าโชว์ไปกับติดเลทนะครับไม่ปลอดภัย เอาละครับ คู่ที่ได้ชิงรางวัล คู่ที่สามนะครับได้แก่ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับพี่ชายกับภูมินี่เองนะ
สลับคู่กันนะครับ
เรียกว่าสี่คนนี้นี่รักกันมากครับ ชายชั่วหญิงชั่วเลยทีเดียว เรียกว่า swingking
สับเปลี่ยนมั่วกัน
เรียกว่ามีการ swingking ครับบทกันมั่วผมก็ไม่รู้แล้วใครคู่ใคร เอาละครับ คู่ที่ได้ ลุ้นรางวัล คู่ที่สี่นะครับได้แก่
มันมีเยอะจังอ่ะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็ปิ๊กกับภูมินั่นเอง
โอ้ยเจอต้องรีบ
นี้เราวนไปวนมา
อ่า
พุทธคนเดียวพุทธต้องได้รางวัล
ถามไอ้ภูมิไม่ภูมิจะเลือกใครเนี่ยสามคน
สงสารปิ๊กสงสารภูมิมากสงสารภูมิมาก
จริงๆสี่คนนี้เรียกว่าควรจะมอบทั้งสี่คนเลยนะแต่ว่ารางวัลเรามีได้แค่คู่เดียวนะครับยังไงขอจับภาพสี่คนนี้ก่อนนะครับรักกันมากรักกันมากครับสี่คนนี้ โอเคนะครับ โอเคนะครับ สำหรับ รางวัลคู่รักแห่งปีประจำสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้แก่
แทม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 
พี่ชายกับภูมินะครับผม
หอมแก้ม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 
เดี๋ยว
พูดไม่เหรอ
หอมแก้มพูดเองพูดเอง เป็นคนพูดเองอ่ะ
พูดอ่ะ
วันนี้เดี๋ยว ขอเชิญท่าน ตัวออกมาอีกครั้งหนึ่งมามอบรางวัลให้กับคู่รัก
มอบถุงยางให้นะครับ
เดี๋ยวธรรมดาเดี๋ยวปรบมือให้
ไม่ขอดูรางวัลโอ้โห
อ่าโอเคครับ
ไปประกาศไปประกาศ
ประกาศไปประกาศอ่ามอบไปหน่อยครับ
หอมแก้มหอมแก้ม หอมแก้ม
หอม
ทำทำทำตามเหมือนในรูปหน่อยกันนี้
หอมแก้ม
เออ
หอมแก้มหอมแก้ม
อ่า
หอมแก้ม
ผมขอผมขอตามรูปนี้ได้ไหมฮะ ขอขอรีเพย์ตามรูปนี้ ให้ภาพได้ชัดภาพนิดนึงนอนนิดนึงนิดนึงอ่าตามภาพเลยตามภาพตามภาพ
รอรอคนไล่
เอาให้เหมือนเลยเฮ้ยพิธีกรไม่เกี่ยวดิ
เออไม่ได้
เดี๋ยว
ขอให้เหมือนในรูปเลยครับเอาเรียกว่าเหมือน
เอารูปเอารูปโชว์เอารูปโชว์รูปโชว์
ยังไม่ทองยังไม่ได้เลยอ่ะกำลังจะกำลังจะได้แล้วตะกี้
ได้กันไหม
เร็วช่างภาพรออยู่อ้าวครับ
ไอ้จริง
อ่า
ทาโร่ทาโร่
อันนี้อันนี้ต้องแกะเลยไหม
อันนี้ต้องใช้ในที่ลับนะ
ไม่ไม่ใช้เอาไว้ผม
ฮาโลฮาโล
ทาโร่
เป็นกติกาของเราเราต้องทานอย่างนี้อ่า
ไม่เพราะเลยอ่ะ เอส เอ็ม เข้าใจไหม เอส เอ็ม ซาดิสมาโซเข้าใจไหม
อ่า
สัตว์ทำไมไอ้สัตว์
กลัวตาโล
ก็เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
เส้นเนี่ย
ไม่ใช่กินด้วยกันเส้นเดียวกินด้วยกัน
เฮ้ยเส้นเดียวนะเส้นเดียวนะ
เอาเอาเอาเส้นเล็กๆเลยหรือว่าหรือว่าผูกก่อน
ต้องต้องกินให้เหลือขั้นต่ำอย่างน้อยหนึ่งเซนติเมตรนะเป็นกฎนะ
สองเส้นได้สองเส้นเอา
เส้นเดียวก็พอ
เฮ้ยสามเส้นสามเส้น
เส้นเส้น
เฮ้ยสามเส้น
สองเส้นพอแล้ว
แล้วและก่อนที่จะขาดนะครับหนึ่งเซนติเมตรนะ
เขียนว่าขนาดเล็กไป
อะไรอะไรครับถุงยางหรือว่าของพี่ชาย แล้วผมไม่แน่ใจไงไม่แน่ใจจริง
ขนาดเล็กไปใช่ไหมอันเนี้ยพอดีนะ
อะไรของมึง
คนละหน้าไงคนละหน้าก
ติกานะ
แล้วให้เหลือหนึ่งเซน
ไอ้กามันลง
อย่างน้อย รู้ได้ไง
เป็นแฟนคลับได้
ไหนอ่ะ
ต้องต้องก่อน หนึ่งเซนติเมตรเนี่ยต้องหยุดไว้ห้าวินาทีนะให้ช่างภาพได้ช่างภาพด้วยนะไม่งั้นเนี่ยต้องกินใหม่
ทำยากมากเลย
ต้องกินใหม่จนกว่าจะได้รูปที่สมบูรณ์นะ
โอเค จะให้น้ำมันเนี่ย
เอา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 เส้นเอาเส้น
เส้นเดียวพอเอาเอาจนได้ภาพที่สมบูรณ์ถ้าภาพที่สมบูรณ์กินใหม่นะฮะ
เดี๋ยว
อ่า
เอา
ไอ้ยังไม่ได้ ไอ้ยี่ดูเล่นหน่อย
ไม่คู่รักคู่รักไม่เป็นไร
อยู่ในหอทำมากกว่านี้อีกนะ
โอ้ย หนักนะเนี่ย
ลีลีลายิ่งนานนะครับ
เอายังไง ยังยัง ยัง อยู่ที่ปมอยู่ที่ปมมาดีอยู่ที่ปมมาดีไม่ผ่าน
ผมกับแล้วค่ะ
ทำไมต้องแย่กันด้วยเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ได้ไหมเพื่อน
เอาใหม่เอาใหม่
ฟัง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 
เฮ้ยทำไมต้องเย่ด้วยวะ
เดี๋ยวเพื่อนๆเมื่อกี้ยังไม่ผ่านใช่ป่ะ ยังไม่ผ่านกติกาเอาใหม่ต้องกินกันก่อนแล้ว อ่าหนึ่งเซนหนึ่งเซนนะครับ
หนึ่งเซนหนึ่งเซน
อ่า ท่านี้อีกท่านี้ ยังยังยัง ยัง
ยัง
เมื่อกี้ถ่ายโว้แล้วป่ะ ไอ้ของสูงเลยนะ เดี๋ยวมันจะตัดต่อรูปเข้าไป
ฉี่แตกเลยอ่ะ
เราหายเมาเลยนะ
สุดยอดจริงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่กลับไปด้วยนี่กลับไปด้วย
ไม่เกลาไม่เกลาเลยสักเล็กน้อย
โอ้ย
เอาพี่บายแล้ว
อ้าว เปล่าไม่ต้องแย่งกันนะ
ไม่เอาไม่เอาด้วยคนต่อไปจะ